มาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ครับ ดูบรรยากาศชั่งน้ำหนักเช้านี้ครับมวยดี ศึกเจ้ามวยไทยนะครับเดี๋ยวดูมันดูด้านกระดานครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันนี้ก็มวยรอบม้าบินครั้งที่สองคู่แรกนี่ก็การรงพันธ์วินิตครับมามา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ครับส่วนเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นี่มาพอดีครับ ส่วนคู่ที่สองนี่สิงห์มณีค่ายสุศักดิ์มนตรีรอมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ส่วนเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่งยังไม่มา แล้วก็คู่เอกนำรายการครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับชิงแชมป์ว่าง ช่างจริงหนึ่งร้อยสามสิบออกน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าเจอกับยอดกฤษดาสอสมหมายแล้วก็คู่ที่สี่ก็เป็นเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มหนึ่งร้อยยี่สิบหกเจอกับพลอยวิเศษต้นขนส่งคู่ที่ห้าก็ทองแสนซนนะ เจอกับเสือสยามหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นี่คือ คู่มวยวันนี้ครับเดี๋ยวไปรอดูรอช่างจริงนะครับนำตัวหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรเกรียงไกรจิตรเมืองนนท์ครับ
วันนี้เจอใคร
เจอก้านอารมณ์
การอารมณ์นะไม่เคยชกกันนะมวยรอบนะวันนี้ร้อยสิบเอ็ดมาเป็นไงบ้าง
ครับ ไม่เคยครับ พอดีแล้วครับ
ซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นะ
ซ้อมจิต
แสนขันนะ
กี่วันได้ซ้อมมา
สามอาทิตย์ได้
เราเป็นมวยไงฝีมือมวยหมัดมวยเข่า
มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสี่สิบห้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเจ็ด
ชกมาทั้งหมดเท่าไหร่มวย
หกสิบเจ็ดสิบนะ
อ่าสามไฟหลังเป็นไงผลงาน ชนะกี่
แพ้แพ้สองชนะหนึ่ง
ชนะหนึ่งแต่ว่าร้อยสิบเอ็ดไม่ล่าสุดร้อยสิบเอ็ดไหม
ชกเขาร้อยสิบครับ
อ๋อเวทนี้ต้องคุมไม่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ย
ก็คุมเยอะอยู่สี่โลสี่โล
กี่โลได้ ก็ประมาณนี้ของนักมวยอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ นครราชสีมา
อ่ะฝากไปกับเชียร์หน่อยคู่แรกครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ยังไงนะ
อ่ะนี่คู่ที่ห้าครับเสือสยามครับ
ตัดร้อยหนึ่งนะเอา
นี่ของช่องสามนะครับ
เรือสยาม
คู่ห้าครับ
ชั่งน้ำหนักขึ้นไปเลย
สยามครับ ร้อยหนึ่งมั้ง มา
ผ่านลงมา
ครับระยะอ่ะนี่ครับเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับคู่แรกวันนี้เจอกล้านรงค์นะ ร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะ มาพอดีเป๊ะครับนี่กล้านรงค์ตัดไป
ผ่านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เกียงไกร
ตัด ครับอันนี้
ผ่านเพชรเดชฤทธิ์สอง
อันนี้ช่องสามสิบหกนะเพชรเดชฤทธิ์คู่แรกครับ
สมุ
นี่คู่ที่สองช่องสามสิบหกครับเพชรนพเดชครับนพเดชมวยไทยร้อยสอง ร้อยหนึ่งจุดสามครับสามคู่ที่สองนะครับ
ผ่าน ขึ้นเลยลูก
ร้อยสองปอนด์ครับชิงแชมป์นะรุ่นนี้
ผ่าน
อ่าพอดีครับมาจากหัวหินนะฮะ
ร้อยยี่สิบสี่
ตัวน้องมันใหญ่วะ ร้อยยี่ร้อยยี่สอง
ผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปดธนูเงินธนูเงิน
อันนี้ธนูเงินคู่ที่สี่ครับ
ต่อยร้อยสองนะลูก
วันนี้เจอกับมนพระรามนะ
ต่อยร้อยสอง
อ๋อคู่เอกครับธนูเงินครับ
พร้อมแล้วขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ธนูเงินชั่งน้ำหนัก
ธนูเงินครับร้อยสอง
ผ่านร้อยหนึ่งจุดแปด
อ่าเชิญ ครับ เจอกับมนพระราม
เป็นร้อยสอง
เมื่อกี้ธนูเงินนะสจารวันนะร้อย
ร้อยสองผมเขียนไว้ก่อนเลยร้อยสองจุดแปด
ร้อย ร้อยสามปอนด์นะฮะ
เดี๋ยวเบอร์
ช่องสามสิบหกนะ
ไม่มี
เอากินกินได้ครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่เกินอยู่
นี่ครับน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นักมวยยังมาไม่หมดนะฮะคู่แรกวันนี้ช่องสามกล้ารงพันพินิจครับเอออยู่ จุดแปดเกรียงไกรจิตเมืองนนท์มาพอดีครับ สิงห์มณีครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ เพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันหนึ่งยังไม่มานะครับ เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับ วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบนะ ชิงเชมว่างครับยังไม่มาส่วนยอดกฤษดาซอสมหมายมาแล้วครับเกินอยู่ หนึ่งจุดสี่ ครับ มา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ส่วนคู่ที่สี่เพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ส่วนพลอยวิเศษต้นขนส่งนี่ยังไม่มาคู่ห้าก็ทองแสนสนเจอกับเสือสยามครับ นี่คือน้ำหนักล่าสุดตอนนี้ครับแนะนำตัวครับผมน้องชาย
สวัสดีครับพลอยวิเศษต้นขนส่งครับ
พลอยวิเศษวันนี้เราเจอกับใคร
เพชรคีรีครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้เราเจอใหญ่อีกแล้วนะเราไปซ้อมอยู่ที่
ครับ ต้นขนส่งครับ
อ่ะกี่วันได้ซ้อมมา
ซ้อมมาโอ้ซ้อมมานานสองสามเดือนได้
เอาไม่ซ้อมที่เดียวเหรอ
ไม่ได้ซ้อมครับ
เอามาซ้อมที่นี่เลยนะเราเป็นมวยมวยเข่ามวยฝีมือ
ครับ มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
อ่าแล้วคู่ต่อสู้เห็นไหมคลิปเขาประเภทยังไง
มวยฝีมือครับ
ฝีมือเราลงสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
หกสิบสองครับ สามสิบกว่าไฟต์ครับ
สามไฟหลังเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ชนะไฟต์เดียวครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อย ยี่สิบสามครับ
วันนี้ร้อย
ยี่สิบหกครับ
ก็ขึ้นมาหน่อยนะถือว่าตึงมาตอนนี้ร้อยยี่สิบสามไม่น่าจะได้แล้วมั้ง
ครับ ตามสุดร้อยยี่สิบสี่ได้
อ่าอ่ะโอเคลูกหลานจากจังหวัด
กรุงเทพครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ครับก็วันนี้ทำให้เต็มที่ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
โอเค โอเคขอโชคดีครับน้องชายครับผมอ่ะมาดูช่องสามสิบหกกันนะครับศึกเกียรติเพชรครับ
ครับ
เอส เค เอส ช่องสามสิบหกซุปเปอร์ไฟท์ครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดครับคู่แรกนี่เปิดหัวไปได้เยี่ยมยุทธปอมงคลอินครับหนึ่งร้อยห้าครับ เจอกับเพชรเดริสครับทวีศักดิ์เล็กสี่พลังมา หนึ่งร้อยสี่จุดหก แล้วคู่ที่สองเนี่ยเพชรนพเดชครับ นพเดชมวยไทยหนึ่งร้อยสองมาหนึ่งร้อยสองเพชรสามมวยไทยยิมมาหนึ่งร้อยสองส่วนคู่ที่คู่รองเด่นเมืองจันทร์ครับปอมงคลอินยังไม่มาครับ ยอดกุมารรถเสือจ่าเจนี่ก็ยังไม่โผล่มานะส่วนคู่เอกครับมนพระรามครับสิทธิ์เพชรฉลูกันวันนี้เจอมวยไทยครับเจอกับธนูเงินสอจรวันคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์คู่ห้าก็เป็นเพชรสองกับพลอยลุ่งเพชรเพชรเจริญนี่คือช่องสามสิบหกล่าสุดตอนนี้นะครับ